เมื่อชายคนนี้ตื่นขึ้นมา เขาพบว่าทุกคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และเขาต้องกลายเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่บนโลก พบกับการ spoil หนังเรื่อง The Quiet Earth ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เรื่องราวของเราเริ่มต้นด้วยชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแซคฮอปสัน เขาตื่นขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์เวลา หกโมง แซคพยายามเปิดวิทยุเพื่อฟังข่าวยามเช้า แต่เขาก็พบว่าไม่มีช่องใดออกอากาศเลย แซคจึงโทรไปสอบถามพนักงานเคาน์เตอร์เรื่องวิทยุ แต่ก็ไม่มีใครรับสายของเขา แซคจึงไม่อยากเสียเวลา เขาเลือกที่จะแต่งตัวและเตรียมที่จะไปทำงาน เมื่อแซคขับรถไปจอดเติมน้ำมันที่ปั๊ม แซคก็ไม่เห็นใครเลย รวมถึงในมินิมาร์ทของปั๊ม เขาจึงแวะเข้าไปเรียกหาใครสักคนในอู่ซ่อมรถ แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ไม่มีใครตอบรับ มีเพียงแต่กาต้มน้ำไฟฟ้าที่ถูกเสียบแช่ไว้จนน้ำเดือดควันขโมงไปทั่ว จากนั้นแซคได้เห็นว่าประตูห้องน้ำปิดอยู่ เขาจึงพยายามเคาะเรียก แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครอยู่ในนั้น แซคจึงขับรถไปทั่วเมือง บีบแตรตลอดทางเพื่อหวังให้ใครสักคนได้ยิน แต่ก็ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย แถมทุกคนเหมือนเพิ่งจะหายตัวไปอีกด้วยครับ แซคจึงคิดว่าพวกผู้คนอาจจะกำลังหลบภัยอะไรสักอย่างอยู่ในบ้าน แซคจึงไปหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง จากนั้นเรียกหาคนที่บ้านหลังนี้ แต่สุดท้ายพอไม่มีคนตอบ แซคก็ทุบกระจกเข้าไปข้างใน ซึ่งบ้านก็ว่างเปล่า เหมือนจู่ๆคนเพิ่งหายไป ขณะที่เขาขับรถไปตามทางหลวง แซคเอาแต่เหม่อลอย คิดว่าผู้คนหายไปไหน นั่นทำให้เขาเกือบจะชนเข้ากับรถบรรทุกที่จอดขวางทางอยู่ โชคดีที่เขาหักหลบได้ทัน จากนั้นเขาก็เข้าไปในรถ แล้วใช้วิทยุสื่อสารของรถบรรทุกในการติดต่อกับคนอื่นๆ แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ไร้การตอบรับ แซคจึงขับรถเข้าไปในเมืองใหญ่ เพื่อที่จะตามหาใครสักคนต่อไป เขาขับรถไปทั่วเมือง และได้เจอเข้ากับซากปรักหักพังและกองไฟที่ลุกท่วม เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ทำให้รู้ว่าเป็นเครื่องบินพาณิชย์ตกลงมาชนเข้ากับตึก แต่ก็ไม่มีร่องรอยของคนตายและผู้บาดเจ็บเลย นั่นยิ่งทำให้แซคงุนงงมากขึ้นไปอีกครับ ต่อมาแซคขับรถไปที่สถานีดาวเทียมที่เขาทำงานอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าที่นี่ก็ไม่มีคนอยู่ แซคเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อใช้อินเทอร์เน็ตติดต่อกับสถานีดาวเทียมอื่นๆทั่วโลก แต่ก็ไม่มีสถานีใดตอบสนอง จากนั้นแซคได้สังเกตเห็นเครื่องถ่ายเอกสาร หรืออาจจะเป็นแฟลก เขาจึงได้เข้าไปสั่งปริ้นเอกสารล่าสุด ทำให้เขาได้เจอกับข้อความที่บอกว่าโปรเจกต์ Flashlight ได้ถูกดำเนินการตามกำหนด ด้วยความสงสัย แซคจึงลงไปที่ห้องปฏิบัติงานชั้นใต้ดิน และเขาก็ได้พบกับข้อความจากอีกคอมพิวเตอร์ที่บอกว่า Operation Flashlight เสร็จสมบูรณ์ เมื่อแซคเข้าไปที่ห้องควบคุม เขาก็ได้เห็นใครบางคนนั่งอยู่บนโต๊ะ ทว่าเมื่อแซคหันเก้าอี้กลับมา ชายคนนี้ก็ได้ตายไปแล้ว เขาตาโปนและมือก็ไม่เกรียม ซึ่งเขามีชื่อว่าเพอร์ลิน เพื่อนร่วมงานของแซคนั่นเอง จากนั้นจู่ๆระบบก็ทำการเตือนภัย เพราะได้เกิดรังสีรั่วไหล นั่นจึงทำให้ประตูห้องใต้ดินถูกปิดลง และแซคก็ต้องติดอยู่ในนั้น แซกจึงพยายามสำรวจรอบๆเพื่อหาทางออก และเขาก็ได้เจอเข้ากับแก๊สไฟไฟชนิดต่างๆ ด้วยความฉลาดของเขา แซกจึงนำมันมาที่ห้องทางออก จากนั้นเปิดแก๊สให้เกิดความดันไปทั่วห้อง เพื่อที่จะระเบิดทางออกนั่นเองครับ ระหว่างที่เขาวิ่งไปหาที่กำบัง แซกได้เจอเข้ากับเครื่องบันทึกเสียง ซึ่งเป็นเสียงของคนบางคนที่รู้สึกไม่ดีกับการที่ต้องปกปิดข้อมูลของ Operation Flashlight แต่น่าเสียดายที่ชายคนนี้ไม่ได้พูดรายละเอียดของปฏิบัติการนี้เลย หลังจากฟังจบ แซกจึงได้บันทึกเสียงของเขา โดยเขาเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ แต่ก่อนที่เขาจะบันทึกเสร็จแก๊สก็ได้ระเบิดอย่างรุนแรง และนั่นก็ทำให้แซกรอดออกมาสู่โลกภายนอกได้ จากนั้นเขาจึงได้ไปที่สถานีวิทยุใกล้ๆ และได้ทำการออกอากาศให้ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงของเขาให้ติดต่อกลับมาหาเขาด้วย แซกยังเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ของเขาบนป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ เผื่อว่าจะมีคนผ่านมาเห็น บางครั้งเขาก็ใช้รถตำรวจในการป่าวประกาศให้คนที่ได้ยินออกมาเจอ หรือบางครั้งเขาก็ใช้วิธีแปลกๆ เช่นการเป่าแซกโซโฟนกลางสายฝน เดินไปตามถนนในเมือง แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าแซกจะพยายามขนาดไหน ก็ไม่มีใครได้ยิน ติดต่อหรือโทรกลับมาหาเขาเลย นั่นจึงทำให้แซกถอดใจ และล้มเลิกที่จะตามหาผู้คนแล้วครับ เขาจึงคิดที่จะหาความสุขใส่ตัว ไหนๆโลกใบนี้ก็เป็นของเขาคนเดียวแล้ว วันรุ่งขึ้นเราจึงได้เห็นว่าแซกตื่นมาในบ้านหลังใหญ่ ที่แต่ก่อนเป็นของใครก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้มันเป็นของเขาแล้วครับ ขณะที่เขากำลังดื่มแชมเปญที่ผสมกับไข่เป็นอาหารเช้า เขาก็ได้เห็นแสงวาบสีน้ำเงิน แซกจึงออกไปดูข้างนอก แต่เขาก็ไม่เห็นอะไร แซกจึงคิดว่าเขาอาจจะตาฝาดไปเอง ทีนี้เราจะได้เห็นว่าแซกทำอะไรสนุกๆเวลาอยู่คนเดียวกันครับ เขาขับรถเข้าไปในห้าง เพื่อหาของที่เขาอยากได้ กินของหวานในโซนอาหาร หาสูทดีๆสักตัวมาใส่ และแน่นอนว่าเขาไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว หลังจากนั้นแซกมาที่โซนของเล่น เขามองดูรถไฟจำลองอย่างมีความสุข และนั่นทำให้เขาคิดอะไรได้บางอย่าง และนั่นก็คือการลองขับรถไฟจริงๆนั่นเอง ต่อมาแซกได้เล่นสนุกเกอร์อยู่ในคฤหาสน์ โดยเขาแกล้งสวมบทบาทเป็นคนสองคน เพื่อให้เหมือนกับว่าเขากำลังแข่งกันอยู่ ตกดึกตอนที่เขาอยู่ในห้องนอน แซกเริ่มคิดถึงเรือนร่างและกลิ่นอายของผู้หญิง แซกจึงเปิดตู้เสื้อผ้าและได้สูดดมกลิ่น จากนั้นเขาก็ลองสวมชุดนอนของผู้หญิงมันซะเลย แซกได้นั่งดูเทปรายการรายการหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับชายที่พูดถึงทฤษฎีสมคบคิด แซกด่าหมอนี้ว่าไร้สาระ จากนั้นเขาก็ยกปืนลูกซองขึ้นมายิงใส่จอทีวี จนมันแหลกละเอียด และหลังจากนี้เราจะได้เห็นแซกเริ่มเสียสติ และเริ่มทำอะไรแปลกๆกันครับ อย่างเช่นเขาเอารูปของอดีตผู้นำรูปคนสำคัญมาตัด และวางไว้บนสนามหญ้า จากนั้นเขาก็ออกมายืนบนระเบียง แล้วป่าวประกาศว่าตอนนี้เขาเป็นประธานาธิบดีของโลกแล้ว โลกใบนี้เป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว แต่คือยิ่งพูดน้ำตาก็ยิ่งไหลครับ เพราะแซกรู้สึกเหงาและเศร้ามากที่เขาต้องอยู่ตัวคนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น เราได้เห็นแซกเดินไปรอบๆสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ในชุดนอนของผู้หญิง เขาเสียสติร้องเรียกหาใครสักคน จากนั้นเขาก็ถือลูกซองเข้าไปในโบสถ์ตะโกนว่าพระเจ้าอยู่ไหนออกมาหาเขาซะ เขาไปยืนอยู่ต่อหน้ารูปปั้นพระเยซู แล้วก็ยิงไปตามส่วนต่างๆของรูปปั้น เพราะเขาไม่ศรัทธาในพระเจ้าอีกต่อไป และคิดว่าเขาต่างหากที่เป็นพระเจ้า ต่อมาแซกได้ขี่รถขนาดใหญ่ชนบ้านชนอาคารไปทั่วอย่างกับในเกม ทว่าระหว่างที่ถอยหลังรถได้เหยียบทับรถเข็นเด็กแซกจึงรีบลงมาดูนึกว่ามีเด็กอยู่ข้างในแต่มันก็เป็นเพียงแค่เขาสติหลอนไปเองนั่นจึงทำให้แซกเริ่มคิดจะฆ่าตัวตายเพราะเขาทรมานที่ต้องมีชีวิตแบบนี้แต่ทว่าร้านที่เขาขับรถชนก็ได้เกิดระเบิดขึ้นมันจึงทำให้แซกดึงสติกลับมาและคิดว่าเขายังอยากใช้ชีวิตทำอะไรที่เขาไม่เคยทำซะก่อนครับต่อมาเราจึงได้เห็นแซกแก้ผ้าและไปว่ายน้ำที่ริมทะเลคนเดียวจากนั้นเขาก็ได้เจอเข้ากับรถปั่นไฟขนาดใหญ่เขาจึงนำมันมาเพื่อให้พลังงานแก่บ้านหลังใหม่ของเขา ระหว่างที่เขาไปหาอุปกรณ์ทำสวนแซกคิดว่าเขาได้ยินเสียงดังบางอย่างเขาจึงพยายามมองหาที่มาของเสียงนั้นซึ่งสุดท้ายก็ไม่เจออะไรมีเพียงแต่เมืองที่เงียบเหงา ตอนที่แซกกลับมาที่บ้านใหม่ริมทะเลในระหว่างที่เขากำลังใช้คอมพิวเตอร์เพื่อตรวจสภาพแวดล้อมภายนอกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากข้างหลังเมื่อหันกลับไปก็พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อโจนกำลังใช้ปืนจี้เขาอยู่ทั้งสองตะลึงมากเมื่อได้รู้ว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยวโจนได้ทิ้งปืนของเธอและบอกว่าเธอแทบไม่เชื่อเลยว่านี่คือเรื่องจริง ว่าแล้วทั้งสองก็ได้เข้าไปสวมกอดกันด้วยความดีใจจากนั้นทั้งสองก็นั่งคุยกันถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาเมื่อได้รู้ว่าทุกคนหายไปและพวกเขาจะต้องอยู่ตัวคนเดียวแซคและโจนส์คุยกันนานมากจนในที่สุดโจนก็พลอยหลับไปบนโซฟา เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองขนของขึ้นรถกระบะเพื่อที่จะออกตามหาคนอื่นๆที่ยังมีชีวิตอยู่หลังจากขับรถมาเกือบทั้งวันในที่สุดทั้งสองก็พบอะไรบางอย่างซึ่งนั่นคืออุบัติเหตุศพชายคนนี้ได้พุ่งออกมาหน้ารถส่วนผู้หญิงอีกคนเธอบาดเจ็บพยายามใช้วิทยุขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันการทั้งสองจึงคิดว่าพวกเขาน่าจะตายได้ไม่นานและพวกเขาไม่หายไปจากผลของเอฟเฟกต์ตกเย็นทั้งสองได้มาพักที่โรงแรมระหว่างที่แซกกำลังทำอาหารพวกเขาก็คุยกันถึงความเป็นไปได้ที่จะพบคนอื่นๆที่ยังมีชีวิตอยู่เช้าวันรุ่งขึ้นแซกได้หารถอีกคันมาให้โจนขับเพื่อที่พวกเขาจะได้แยกกันตามหาผู้คน ซึ่งก่อนที่จะแยกกันแซกก็ได้ให้วิทยุสื่อสารแก่โจน ตอนที่แซกมาที่มหาวิทยาลัยและได้ใช้เครื่องมือเพื่อหาคำตอบว่าผู้คนได้หายไปไหน จู่ๆทั้งแซกและโจนได้เห็นว่าโลกเกิดภาพซ้อนและบิดเบี้ยวไปชั่วขณะซึ่งนั่นทำให้ทั้งคู่ยิ่งรู้สึกสงสัยและตั้งทฤษฎีต่างๆขึ้น เช้าวันต่อมาแซกตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ได้ดังขึ้นโจนสวมบทบาทเป็นแม่บ้านเธอเปิดประตูและนำอาหารเช้ามาให้แซกบนเตียงซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาจะใช้เวลาทั้งคืนด้วยกัน ต่อมาทั้งคู่ก็ขับรถไปหาผู้คนอีกครั้งขณะที่โจนกำลังไปค้นหาที่โรงพยาบาลแซกจอดรถและบันทึกข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของจักรวาลจากนั้นขณะที่แซกขับรถไปหาโจรเขาก็พบว่ามีรถบรรทุกของทหารจอดขวางทางอยู่ด้านหน้า พอแซกถอยหลังไปก็มีรถบรรทุกอีกคันออกมาปิดทางเขาไว้ แซกจึงได้ถือปืนลูกซองแล้วเดินเข้าไปสำรวจรถคันนั้นเมื่อแซกไม่เห็นคนบนรถและได้มองไปทางอื่นชายสวมโม่งดำคนหนึ่งก็โดดออกมาจากหลังรถบรรทุกแล้วจับแซกเป็นตัวประกันจากนั้นถามว่าแซกมากับใครเมื่อแซกโกหกว่าเขาอยู่คนเดียววิทยุสื่อสารก็ได้ดังขึ้นนั่นจึงทำให้ชายที่มีชื่อว่า เอ พี รู้ว่าแซกโกหกเขา และได้สั่งให้แซกพาเขาไปเจอกับโจนเดี๋ยวนี้ เมื่อไปถึง เอ พี ก็ซ่อนตัวอยู่ตรงมุมกำแพง แล้วให้แซกเดินเข้าไปล่อโจรออกมา เอ พี ที่เห็นโจรเข้ามากอดแซก เขาจึงคิดว่าทั้งสองไม่ใช่ภัยคุกคาม เอ พี จึงทิ้งปืน และได้เดินเข้าไปสวมกอดกับทั้งสอง ดีใจที่ได้เห็นเพื่อนมนุษย์อีกครั้ง จากนั้นทั้งสามก็ขับรถไปตามถนนอย่างสนุกสนาน เพื่อตามหาคนอื่นๆครับ ในคืนนั้นพวกเขาตั้งแคมป์รอบกองไฟ และโจนได้ถาม เอ พี ว่าเขารอดมาได้ยังไง เอ พี จึงเล่าว่าตอนนั้นเขากำลังสู้กับเพื่อนของเขาอยู่ในแม่น้ำ เขาพลาดท่าถูกเพื่อนจับกดน้ำ แต่แล้วในตอนที่เขากำลังจะขาดใจ เขาก็ได้เห็นแสงวาบขึ้นมา พอลืมตาอีกที เพื่อนของเขาก็ได้หายไปซะแล้ว โจนพอได้ยินแบบนั้น เธอจึงบอกว่าเหตุการณ์ของเธอก็คล้ายๆกับเขา โดยตอนนั้นเธอกำลังเป่าผม แต่แล้วก็ได้เกิดไฟช็อต พอเธอใกล้จะตายก็เกิดแสงวาบขึ้น จากนั้นทุกคนก็หายไป แซกไม่ได้ยินทั้งสองเล่า เขาจึงนึกถึงเรื่องของตัวเอง โดยตอนนั้นเขาเพิ่งตื่นนอน และเขาได้กินยาเข้าไปเกินขนาด จากนั้นก็ได้เกิดแสงวาบขึ้น พอประติดประต่อเรื่องเข้าด้วยกัน ทั้งสามจึงคิดว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงใกล้ตายพร้อมๆกัน แต่แล้วก็เกิดเอฟเฟกต์ของ Operation Flashlight ขึ้น ทำให้ทุกคนหายไป และพวกเขาทั้งสามก็รอด ต่อมาพวกเขาพบห้องโถงขนาดใหญ่ เอ พี จึงได้เล่นเปียโน ส่วนแซกและโจนก็ได้เต้นรำร่วมกัน ตอนตกดึก โจนตื่นขึ้นมาและพบว่า เอ พี ไม่ได้อยู่บนเตียงของเขา เธอจึงออกไปตามหา และได้เห็นว่าเขากำลังสวดมนต์อยู่ที่หลุมศพไกลๆ แต่เธอไม่ได้เข้าไปหา เธอเลือกที่จะกลับไปนอนครับ เช้าวันรุ่งขึ้น แซกกำลังศึกษาการสั่นของดวงอาทิตย์ และเขาเชื่อว่าดวงอาทิตย์กำลังจะระเบิดในอีกไม่ช้า ส่วนโจนและ เอ พี กำลังออกไปวิ่งจ็อกกิ้ง โจนจึงใช้โอกาสนี้ในการถาม เอ พี ว่าทำไมเพื่อนของเขาพยายามจะฆ่าเขา เอ พี จึงบอกว่าเมียของเพื่อนของเขานั้นชอบเขา แต่เขาปฏิเสธ เธอจึงฆ่าตัวตาย เพื่อนจึงโทษ เอ พี ว่าเขาเป็นต้นเหตุ ต่อมาแซคขนของขึ้นรถเพื่อเตรียมออกเดินทางกลับไปที่สถานีดาวเทียมในตอนต้น หลังจากที่เขาศึกษาและรวบรวมสมมติฐาน ทำให้เขาคิดว่ามีบางอย่างผิดพลาดเกี่ยวกับ Operation Flashlight ซึ่งมันส่งผลให้ผู้คนหายไป และเกิดความเสียหายแก่ดวงอาทิตย์ อีกทั้งดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นรอบที่สองอีกด้วยครับ เอ พี ไม่ได้รู้ว่าแซกมีส่วนในปฏิบัติการนี้ เขาจึงถามว่าทำไมแซกไม่บอกเรื่องอันตรายนี้กับทุกคน แซกจึงอ้างว่านี่เป็นข้อมูลลับสุดยอด เขาไม่สามารถบอกเรื่องนี้ออกไปได้ ระหว่างทางเพื่อความแน่ใจว่าคิดถูก แซกจึงได้ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อคำนวณว่าเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่ ซึ่งนั่นก็พบว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้หกโมงเช้า ทันใดนั้นก็เกิดสิ่งแปลกประหลาดขึ้น ทั้งสามคนมองไม่เห็นกัน แต่พวกเขายังได้ยินเสียงกันปกติ ซึ่งผ่านไปสักพักกว่าที่พวกเขาจะกลับมามองเห็นกันอีกครั้ง แซกจึงคิดว่านี่คือผลข้างเคียงของเอฟเฟกต์แน่ๆ พวกเขาจะต้องทำลายสถานีดาวเทียมนั้น ก่อนที่เอฟเฟกต์จะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เอพีจึงบอกว่าเขารู้วิธีที่จะทำลายมันแล้ว ว่าแล้วในฉากต่อไป เราจะได้เห็นพวกเขาระเบิดประตูโกดัง ซึ่งในนั้นเต็มไปด้วยวัตถุระเบิดมากมาย ที่มากพอจะทำลายสถานีดาวเทียมได้ พวกเขาจึงได้ขนมันใส่รถบรรทุก แล้วได้เดินทางไปที่สถานีดาวเทียม ตอนที่ใกล้จะถึง แซกได้บอกว่าสถานีดาวเทียมมีรังสีอยู่อย่างกับไมโครเวฟ ถ้าหากเอาวัตถุระเบิดเข้าไปใกล้มากเกินไป มันอาจจะระเบิดก่อนที่จะถึงเป้าหมาย ดังนั้นพวกเขาจึงจอดรถบรรทุกระเบิดไว้ก่อน แล้วใช้รถกระบะในการเข้าไปสำรวจและวางแผน แซกพาเอพีและโจนมาที่สถานีวิจัยเล็กๆที่ห่างจากรัศมีระเบิด จากนั้นเขาก็ได้บอกทั้งสองว่าให้รออยู่ตรงนี้ เขาจะกลับไปในเมืองเพื่อไปเอาอุปกรณ์ควบคุมรถบรรทุก โดยใช้รีโมทควบคุมจากระยะไกล แต่นี่ก็เป็นการโกหก เพราะที่จริงเขาตัดสินใจจะขับรถเข้าไปด้วยตัวเอง เอพีและโจนพยายามวิ่งออกมาห้าม แต่ก็ไม่ทันการ เมื่อแซกเข้ามาใกล้สถานีดาวเทียม พื้นดินก็ดันเกิดยุบตัว ทำให้รถบรรทุกตกลงมาในห้องใต้ดินของสถานีดาวเทียม แซกไม่มีทางเลือก เขาเอื้อมมือไปกดสวิตช์หยุดระเบิดทันที จากนั้นสถานีดาวเทียมก็ถูกทำลาย และแสงวาบก็ได้เกิดขึ้นกับแซกอีกครั้ง คราวนี้แซกตื่นขึ้นมาบนชายหาดที่ไหนสักแห่ง ซึ่งมีก้อนเมฆแปลกๆ อีกทั้งยังมีดาวเสาร์ค่อยๆโผล่ขึ้นมาอีกด้วย จากนั้นหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูแล้วงงมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลย ผู้คนต่างถกเถียงกันมากว่าแท้จริงแล้วหนังมันต้องการที่จะสื่ออะไร หรือมันจบยังไงกันแน่ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ถูกเฉลยนะครับ ผู้คนจึงตั้งทฤษฎีมากมาย เพื่อพยายามจะอธิบายตอนจบของหนังครับ ซึ่งก็มีหนึ่งในทฤษฎีที่มีผู้คนเห็นด้วยมากที่สุด นั่นก็คือแซก เอพีและโจน พวกเขาไม่ได้ใกล้ตาย แต่พวกเขาได้ตายไปแล้วจริงๆ ซึ่งเมื่อพวกเขาตายไปพร้อมกันทำให้พวกเขาได้มาอยู่ในโลกที่เหมือนนรกพร้อมกัน จากนั้นพวกเขาต้องแก้ปริศนาต่างๆ เพื่อที่พวกเขาจะได้ขึ้นสวรรค์ ซึ่งเป็นไปได้ว่าแซกช่วยให้แก้ปริศนาได้สำเร็จ ทำให้เขาตื่นมาในอีกโลกหนึ่งที่เหมือนสวงสวรรค์ครับ เอพีและโจนก็อาจจะได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกัน เพียงแต่หนังไม่ได้เล่า เสริมอีกนิดนึงคือแซกตายก่อนที่ Operation Flashlight จะเริ่ม นั่นก็แสดงว่าเขาต้องไม่เคยเห็นผลลัพธ์ของปฏิบัติการ นั่นจึงเป็นไปได้ว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นในเรื่องน่าจะเป็นจินตนาการของแซกเองก็ได้ครับ